สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ ใครที่กำลังมีปัญหาค่ะ ผมร่วง ผมบาง ผมขาดง่ายนะคะ จนไปถึงหัวล้าน วันนี้ต้องมาฟังเลย เพราะว่าวันนี้เราอยู่กับผู้ใช้จริงที่เคยเป็นข่าวดังมากๆ จากการแพ้สารเคมีจนผมร่วงหมดหัว แต่ว่าวันนี้เธอมีผมที่สวยงามและยาวมากด้วย เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับเธอเลยค่ะ สวัสดีค่ะคุณเหมย
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตสวัสดีด้วยนะคะ คุณป๋องเป็นเจ้าของผลิตภัณฑ์ในวันนี้
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะคุณเหมยคะเกิดอะไรขึ้นคะณตอนนั้น
ก็คือไป ไปยืดผมค่ะ แล้วก็ผมก็เริ่มขาดหลุดร่วงโดย
ค่ะ อืม
ระยะเวลาแค่ สาม วัน
สามวันเท่านั้น
ค่ะ ก็ไปหมดหัวเลย
อ๋อ คือในระยะเวลาตั้งแต่ทำมีสารเคมีโดนหนังศีรษะเนี่ย จนถึงวันที่สามก็คือหมดเลย
ก็คือ สาม วันแรก คือปลายผมนี่คือช็อตเลยค่ะ
อาแล้วตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
อืม ก็รู้สึกแบบเครียดค่ะ แล้วก็แบบ ก็สับสนว่ามันเกิดอะไรขึ้นตอนนั้น คือก็ไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไร
อืม อา แล้วคิดไหมคะว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์นั้นเนี่ยจะทำยังไงให้ผมเนี่ยกลับมาขึ้นเหมือนเดิม
ก็เคยคิดนะคะ แต่ว่า
รู้สึกหมดหวังไหมว่าไม่น่าจะขึ้นแล้ว
ก็ลอง ใช่ค่ะใช่ใช่ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นเราก็เคยได้ไปหาคุณหมอ แล้วคุณหมอก็ประมาณบอกว่า
อืม
อาจจะต้องใช้เวลานานเลยค่ะ แล้วก็ไม่ได้การันตีด้วยว่าผมจะขึ้นหรือเปล่า
อา อ๋อ คือดูจากภาพข่าวแล้วค่อนข้างรุนแรงมาก ๆ เลยนะคะ เล่าให้ฟังหน่อยหลังจากพอตอนนั้นเสร็จทำยังไงบ้าง ก่อนที่จะมาเจอผลิตภัณฑ์นี้
ก็หลังจากนั้นก็ ไปหาหมอก่อนค่ะแล้วเราก็ได้ไล่
ค่ะ
ได้รับคำตอบจากคุณหมอหลาย ๆ ท่าน
อือฮึ
พอเราได้รับคำตอบแบบนี้แล้ว เราก็เลยไม่รักษาต่อดีกว่า
อา ก็คือทำใจเลยว่าฉันจะไม่มีผมแล้วแหละ
ใช่ค่ะ ก็คือ ใช่ค่ะ เพราะปล่อย น่าจะปล่อยไป อะไรจะเกิดก็เกิดอะไร คือแบบมัน มันสิ้นหวังแล้วค่ะ
อืม
มันไม่มีหนทางการรักษาแล้ว
สุดท้ายอยู่ดีๆ มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้เข้ามาเหมือนเรียกว่าช่วยชีวิตเลยไหม?
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือโพสต์เนี้ยครับเป็นโพสต์ที่น้องโพสต์ไปในโซเชียล
ค่ะ อืม
ว่าเป็นอุทาหรณ์ให้คนที่อยากจะไปยืดผม
ค่ะ
เนี่ยฮะก็เลยผมก็ได้เห็นข่าวนี้จากเพื่อน แล้วก็เลยรู้สึกว่าน่าสงสารมากเลยน้องคนนี้ เพราะว่าจะใช้ชีวิตยังไงเนาะ
ค่ะ อ้อ
แต่ว่าเรามีผลิตภัณฑ์ตัว Havilah ที่เราแบบขายมาแล้วแปดปีตอนนั้นนะครับ
ค่ะ
ช่วยคนคนที่ผมร่วงหมดหัวอย่างเงี้ยมาแล้วหลายคน ก็เลยพยายามติดต่อน้องไป
อืม
แล้วก็ไปเจอน้องในวันรุ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็โทรหากันแล้วก็ไปเจอกันที่สนามบินเลยนะครับ
เป็นยังไงบ้าง?
แล้วก็น้องก็ก็ตอนแรกก็คงแบบไม่ค่อยเชื่อ อันนี้เป็นภาพตอนที่ร่วงแล้วก็ไปโกนผมทิ้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็น้องเราก็กลัวน้องไม่เชื่อว่าไอ้แค่เนี้ยไอ้แชมพูกับ
ค่ะ แค่แชมพูกับโทนิก
แค่เนี้ยสองอย่างเนี้ยจะทำให้ผมกลับมาขึ้นได้
ค่ะ อา
เราก็เลยให้อันเนี้ยฮะเราเนี้ยบินไปที่ขอนแก่น
อา
ครับ แล้วก็เราก็เลยให้น้องวิดีโอคอลครับวิดีโอคอลกับ
ผู้ชาย
ลูกค้า สามท่านนะครับ ก็จะมีอันนี้อันนี้คือก่อนอันนี้อันนี้คือก่อนใช้
อืม
ภาพก่อนใช้เนาะเดี๋ยวจะมีรูปของทั้งสามท่านนะครับ อันนี้ผมเริ่มขึ้นแล้ว
อา
นะครับอันนี้เดือนแรกเนาะน้องเหมยเนาะ
ใช่ค่ะเดือนแรก
อ่า
โอ้โฮ
แล้วก็เนี่ยฮะค่อยๆไล่มาเนาะไล่มาสองสามเดือนสี่เดือน แต่ตอนแรกขึ้นเป็นสีขาวนะครับ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ขึ้นมาสีขาวแล้วน้องก็บอกทำไมขึ้นเป็นสีขาว ผมมองก็ไม่รู้
อา
อันนี้น่าจะเท่าไหร่ละน้องเหมย
อันนี้น่าจะประมาณ หนึ่ง ปีนะคะ
ปีหนึ่ง
อุ๊ย ถือว่าขึ้นเร็วเหมือนกันนะคะหนึ่งปี
แล้วมันกลายเป็นสีดำอ่ะเนี่ยปีหนึ่ง
ใช
อ๋อเ
่
ได้อย่างนี้เลย
หมือนเขาสร้างเซลล์ใหม่เลยอืม
ใช่ฮะ ซึ่งแบบเราจริงๆอ่ะถามว่าผมคาดหวังยังไง ก็คาดหวังว่าผมมันจะขึ้นแหละ แต่ว่า
ค่ะ
ถามว่าจะโอ้โหมันแน่นขนาดนี้นี่หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้รู้ไม่ได้รู้ขนาดนั้น
หวังขนาดนั้น ค่ะ
นะครับ แต่ว่ามันก็จะมีเคสที่ที่เอาให้น้องวิดีโอคอลด้วยครับที่สนามบินเลยเนี่ย
อืม
อันนี้คือครูหน่อยครูหน่อยผมร่วงหมด เพราะว่าแพ้ยาย้อมผม
อุ๊ย คุณผู้ชมต้องเห็นนะว่าบนหนังศีรษะเนี่ย คือเรียบเนียนแบบไม่มีตอผมแล้ว
ฮะ และเนี่ยหนึ่งปี
โอ้
ครับครูหน่อยอ่ะได้วิดีโอคอลกับน้องเหมยที่นั่นเลยฮะเนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
ค่ะ อา
ให้วิดีโอคอลแล้วก็ให้ดูรูปว่าก่อนใช้ครูหน่อยร่วงขนาดนั้นเลยนะแล้วตอนเนี้ยผมเป็นแบบนี้แล้วน้องเหมยก็เลยมีกำลังใจ
ใช่ค่ะ
อืม แล้ววันนี้ก็คือเห็นผลลัพธ์เลยนะคะ
จาก
นี่
อันนี้น้องบี
อีกคนหนึ่งใช่
นี่อันนี้เหมือนน้องเหมยเลยครับแพ้น้ำยายืด
อ
ใช
ผมเหมือนกัน
่
า
ก็น้องบีก็ก็เรียกว่าวิดีโอคอลนี่หกอ่ะแปดเดือนเนาะแปดเดือน
ติดต่อ ใช่โอ้โฮใช่
สังเกตผมมันจะยาวไม่เท่ากันเพราะมันขึ้นไม่พร้อมกัน
ค่ะ อา
ครับ
ใครที่กำลังหมดกำลังใจนะคะ หรือว่ามีปัญหาในเรื่องผมบางและผมร่วง ถ้าจะบอกว่าวันนี้เป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นอยากให้ขึ้นโปรโมชั่นขึ้นมาก่อนเลย
ครับ
เพราะว่าวันนี้ต้องบอกว่าเป็นโปรโมชั่นที่ดีมากๆ และเป็นทางเลือกอีกหนึ่งทางเลือก ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้า สี่ เก้า นะคะ หรือที่ไลน์แอดหน้าจอตอนนี้ สแกน คิว อาร์ Code เข้ามาสอบถามแอดมินได้เลยนะ วันนี้โปรโมชั่นคืออะไรคะ
โปรโมชั่นเป็นแชมพูนะครับขนาด สามร้อย มิลลิลิตร แล้วก็
อืม
hair tonic ขนาด หนึ่งร้อย มิลลิลิตร สองตัวนี้ปกติ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาทนะครับวันนี้ให้ราคาพิเศษ
ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ บาท
อืม
แล้วก็จะมีตัวอ่าตัวนี้เป็นหวีที่เรียกว่าเอาไว้นวดหนังศีรษะเพื่อกระตุ้นให้เลือดมันไหลเวียนดีนะครับแล้วก็สระผมเสร็จแล้วก็นวดหน่อยนะครับนวดสักห้านาทีให้ทั่วศีรษะแล้วก็ฉีดด้วย
อาช่วยเรื่องเลือดไหล ค่ะ ค่ะ
hair tonic ครับ
อา ผมยาวขนาดนี้สอบถามได้ไหมคะว่าใช้ระยะเวลาทั้งหมดกี่ปี
สาม ปี สี่ เดือนแล้วค่ะ
สาม ปี สี่ เดือน คุณผู้ชมบางคนนั่งรออยู่เฉยๆนะว่าเมื่อไหร่มันจะยาวสักที แต่ว่าวันนี้แก้ปัญหาแล้วถูกจุดมากๆ เพราะฉะนั้นรีบโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์ สอง แปด สอง หนึ่ง ห้า เก้ สี่เก้า นะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งเช่นเดียวกัน
ต้องบอกว่าจะมีลูกค้าถามบ่อยๆครับว่าแล้วผู้ชายใช้ได้ผลไหม
ค่ะ
ก็เลยเอารีวิวผู้ชายมาให้ดูว่าก็เยอะนะ
อืม ค่ะ
คือตลอด แปด ปีที่ดูแลลูกค้าครับ ก็จะมีเคส แล้วก็ข้อสำคัญข้อดีของเราอ่ะ มันจะมีชื่อโปรไฟล์อยู่ด้านบนด้วยเห็นไหมฮะ
อืม
คือแบรนด์แบรนด์อื่นเนาะ แบรนด์อื่นอาจจะแบบเป็น before after แต่ว่าไม่มีชื่อ
เขาอาจจะต้องปิดค่ะ
ไม่รู้ว่าใคร แต่ของเราอ่ะจะมีชื่อให้ไปดูได้ว่าเอ้ยเป็นเป็นผู้ใช้จริง
มีผู้ใช้จริงแน่นอน อ่า เพราะฉะนั้นวันนี้โปรโมชั่นดีมากๆนะคุณผู้ชม จากราคาเต็ม สองพัน กว่าบาท เหลือเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ
หนึ่งพันห้าร้อย
บาทเท่านั้น ย้ำโปรโมชั่นอีกสักครั้งหนึ่งค่ะ
ใช่ครับ ครับ ก็เป็นแชมพูนะครับ กับ hair tonic อย่างละขวดนะครับ จากปกติ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท ลดเหลือเพียง หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบ นะครับ แล้วก็แถมหวีนะครับ ตัวนวดกระตุ้นนะครับ ซึ่งตัวเนี้ยหลายๆคนอาจจะแบบไม่เคยใช้เนาะ จริงๆมันเป็นตัวที่ดีมากเลยนะครับ นวดสัก ห้า นาที แล้วค่อยฉีด hair tonic ลงไปครับ
เพราะฉะนั้นใครอยากได้รีบโทรเข้ามาค่ะ ศูนย์สอง แปดสองหนึ่ง ห้าเก้าสี่เก้า นะคะ วันนี้โปรโมชั่นทั้งดีและมีผู้ใช้จริงมายืนยันทั้งหนึ่งคนอย่างนี้ด้วยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณสำหรับโปรโมชั่นจากเจ้าของด้วยค่ะและขอบคุณผู้ใช้จริงด้วยนะคะหมดเวลาลงแล้วค่ะ
ครับ ครับ
เดี๋ยวเรากลับไปฟังข่าวกันค่ะ